ห้องใต้บันได ต้นได้รับบ้านมรดกจากปู่ที่เสียไปนานแล้ว บ้านหลังนี้เงียบเกินไปจนผิดสังเกต ไม่มีแม้แต่เสียงลมผ่านหน้าต่าง แต่ในวันฝนตก เขาบังเอิญพบกุญแจเก่าๆซ่อนอยู่ใต้กระถางหน้าบ้าน เขาทดลองไขตามตู้และประตูต่างๆ จนมาถึงบันได พอเคาะพื้นไม้บางจุด กลับมีเสียงกลวงของไม้ตอบกลับ เขาจึงงัดแผ่นไม้ออก เผยช่องลับที่ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่มาก่อน ข้างในคือห้องเล็กๆ มีโต๊ะและสมุดจดเล่มเดียวบนโต๊ะ เขาเปิดอ่าน พบข้อความจากปู่ บรรยายถึงเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่องในหมู่บ้านเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน ทุกหน้ามีชื่อเหยื่อ สถานที่และวันเวลา หน้าแรกเริ่มด้วยคำว่า ทดลองสำเร็จ แต่หน้าสุดท้ายคือชื่อของต้นพร้อมวันพรุ่งนี้ เขาเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง และทันใดนั้นเอง เสียงแหบพร่าของปู่ก็ดังมาจากมุมมืดว่า ปู่บอกแล้วว่าอย่าเปิด ถ้าไม่อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใครจริงๆ แล้วต้นก็ตื่นขึ้นในห้องลับ กับอีกหลายร่างที่หน้าตาเหมือนเขาจำอะไรได้หญิงหรือยัง ลูกไม่ใช่หลานของข้า ลูกคือฉันอีกคนในอดีตที่ยังหลงเหลืออยู่ เสียงแหบพร่าของปู่ดังมาเบาๆ ต้นค่อยๆมองไปรอบๆห้อง และพบว่าไม่มีประตูกลับออกไปอีกแล้ว